สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ เราลองมาดูกันครับว่าสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามานะครับ ในสนามพลังงานของคุณหรือในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรหรือมีแมสเสจมีข้อความอะไรที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้นะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ ต้องบอกว่าผมอ่านไพ่เนี่ยในการ guideline แนวทางพลังงานผ่าน message ข้อความไพ่ต่างๆเนาะดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎครับที่มาเจอเนี่ยข้อความต่างๆ message ต่างๆเนี่ย มันอาจจะใช่หรือไม่ใช่อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังด้วยนะครับผมอ่านไพ่ ให้พลังงานบวกเท่านั้นนะครับก็เราลองมาดูกันครับว่า ข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆใดที่อาจจะเข้ามาในสนามพลังงานของคุณหรือในชีวิตของคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลนะครับต่างๆของชาวลัคนาราศีกรกฎที่มาเจอคลิปนี้ครับขอเปิดทิศเปิดทางพลังงานให้กับคุณด้วย Empath ครับ Reflect and Redirect your energy ครับบางคนเจอทางตันนะครับของชีวิตบางคนรู้สึกว่าชีวิตติดขัดบางคนรู้สึกว่าชีวิตมีปัญหา บางคนรู้สึกว่าชีวิตแบบ เหมือนจะดีเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย ในไพ่ใบนี้คือการกลับมา Reflect and Redirect your energy คือการกลับมาปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณเองใหม่ข้อความ message ชัดเจนครับว่าเมื่อคุณตันในพลังงานหรือพลังงานของคุณติดขัดหรือพร่องนะครับในพลังงานไม่ว่าในเรื่องราวไหนก็ตามที่คุณต้องการน่ะสิ่งสำคัญเลยคือ กลับมา ดูตัวเราก่อนกลับมาดูตัวเอง ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอกมันเกิดจากกรรมในอดีตชาติหรือมันเกิดจากรูปแบบความคิดนิสัยของเราหรือพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานะครับถ้าถามว่าสัญญาณข่าวดีในไพ่ใบนี้คืออะไรมันมีทางออกให้กับคุณเสมอครับ แต่คุณต้องกลับมาทำให้พลังงานของคุณสะอาด คุณต้องกลับมา ปรับเปลี่ยนที่ตัวคุณอย่างผมเนี่ย เมื่อก่อนผมเป็นคนคิดลบมากจริงๆครับผมเป็นคนคิดลบมากๆนะครับแล้วผม มาเจอไพ่แล้วไพ่ ผมซื้อไพ่สำรับต่างๆมามันเอ้ยทำไมมันมีเรื่องกฎแรงดึงดูดทำไมพูดถึง manifestation ทำไมพูดถึงจิตวิญญาณทำไมพูดถึงอะไรต่างๆผมเกิดความสนใจผมเลยศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือพลังงานของจักรวาลต่างๆผมเริ่ม มาเปลี่ยนตัวเอง เริ่มปรับตัวเองจากคิดเยอะช่วงแรกมันก็ไม่ได้หรอกครับ มันไม่ได้นะครับช่วงแรกเพราะว่านิสัยเราคิดลบมาตลอดคิดเยอะคิดมากถามว่าตอนนี้คิดมากไหมคิดมากแต่มีสติมากขึ้นในการที่จะปล่อยวางความคิดนั้นดังนั้นผมรู้สึกว่า เนี่ยเมื่อเรากลับมา ปรับที่พลังงานของเราใหม่ มาแก้ไขที่พลังงานของตัวเราใหม่ เปลี่ยนความเชื่อของตัวเราใหม่ มันจะทำให้คุณนะครับได้รับสิ่งดีๆ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนชาวลัคนาราศีกรกฎ มันอาจจะเป็น ช่วงจังหวะหนึ่งที่เข้ามาก็ได้นะครับ ของทางตันทางแยกของการตัดสินใจต่างๆ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับของชาวลัคนาราศีกรกฎ Far Away Place ครับ Get ready for new horizon ครับ Get ready for new horizon เนี่ยมัน เหมือนการเตรียมตัวเหมือนความพร้อม เหมือนชีวิตของคุณอะ จะไปสู่ สถานที่ใหม่ ไปสู่พลังงานใหม่ บางคนอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงาน บางคนอาจจะเป็นการเดินทางเคลื่อนย้ายโยกย้ายนะครับ ในระยะใกล้ๆ หรือเป็นการเดินทางในระยะไกลก็ได้สำหรับบางคนไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ต่าง ประเทศนะครับ ย้ายจากต่างประเทศมาไทยหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ แน่นอนว่ามันเกิดความกังวล สำหรับคุณขึ้นมาว่าเฮ้ย สิ่งที่กำลังตัดสินใจนี้มันมันใช่หรือไม่ใช่ มันบอกไม่ได้ครับผมรู้สึกว่าการตัดสินใจบางอย่าง อันนี้ผมเปรียบเทียบกับตัวเองตอนตัดสินใจในการลาออกจากงานที่เงินเดือนเยอะมากๆ ผมรู้สึกแค่ตอนนั้นว่าที่นั้นไม่ใช่ที่ของเรา ที่นั้น ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เห็นอนาคตของตัวเองเป็นลูกจ้างแล้วอะครับผมก็เลยตัดสินใจโอเค ตัดสินใจกลับมาบ้าน แล้วตอนนั้นมีเป้าหมายแล้วแหละว่าจะทำอะไร พอมาทำมันก็ยังไม่ใช่อะ ดังนั้นผม เราจะรู้ว่างานไหนใช่ วิถีชีวิตแบบไหนใช่หรือไม่ใช่ คือเราต้องพาตัวเองไปลอง แค่นั้นเลยครับ จริงๆ ผมรู้สึกว่าเออเป้าหมายของผมเออกลับมา เรียนทำขนมกับแม่ เราจะเออสานต่อธุรกิจของแม่ แต่พอไปทำแล้วแบบ มันก็มันมีความรู้สึกว่าเอออันนี้ไม่ใช่รูปแบบชีวิตที่ใช่เหมือนกัน มันรู้สึกว่าถามว่าสนุกไหมทำขนมสนุกนะครับ แล้วก็เหนื่อยมากๆด้วย แต่รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์มันไม่ใช่ การตื่นตีห้าไปตลาดไปซื้อของมาทำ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 แล้วตอนเย็นออกไปขาย ผมรู้สึกว่ามันโหลดตัวเองไป ผมรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่ใช่สำหรับผม อันนี้สำหรับผมนะ ดังนั้น ถึงแม้ว่าคุณตัดสินใจไปแล้วว่าคุณจะทำอะไร คุณไปอยู่บนเส้นทางแล้วอ่ะ คุณจะรู้เองว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ มันจะมีทางเสมอ เนี่ยครับ เหมือนทางตันอ่ะ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ทางตัน แต่มันมีทางเสมอ ขอแค่คุณไว้วางใจตัวเอง ผมโชคดีตอนนั้นที่ผมแบบ ฝึก ตัวเองไปด้วย ฝึก นั่งสมาธิไปด้วยตอนนั้นเนาะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเราปล่อยวางเราเชื่อใจ เราเชื่อใจในจักรวาลมันจะมีทางออกผมบอกตัวเองตลอดว่าชีวิตจะดีขึ้นมันจะมีทางออกมันจะมีทางออกมันจะต้องมีช่องทางแหละต่างๆที่เข้ามา มันก็จะมีทางให้เราไปต่อได้เสมอเสมอนะครับดังนั้นเหมือนคุณอะข่าวดีของคุณคือมันมีทางออกมันมีทางไปต่อให้กับชีวิตของคุณได้เสมอครับชาวกรกฎ สัญญาณข่าวดีครับสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามา Choosing your path ครับ all is possible เนี่ยครับ คุณแค่ต้องเลือกครับอืม คุณจะเลือกเจอทางตันนั่งจมอยู่กับปัญหาจมกับความทุกข์อยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าชีวิตฉันจะไม่ดีขึ้นก็ได้แบบนั้นก็ได้นะครับ <laughs> มันมันคือชีวิตคุณที่คุณต้องรับผิดชอบหรือ ฉันเจอสิ่งนี้ละไม่ไหวละฉันจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นชีวิตฉันจะต้องดีขึ้นมันจะต้องมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตฉันเนี่ยครับ all is possible ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งหมดความคิดของคุณไหลไปที่ไหนพลังงานจะไหลไปที่นั่นถ้าความคิดของคุณไหลไปสู่กระแสพลังงานลบชีวิตของคุณก็จะไหลไปสู่กระแสพลังงานลบแต่ถ้าคุณเจอทางตันเจอ เรื่องราวแย่ๆในชีวิตจนรู้สึกไม่ไหวแล้ว คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นคือ turning point ของชีวิตของคุณที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นสัญญาณข่าวดีสำหรับบางคนที่อาจจะเข้ามาเนาะคือการเลือกพลังงานพลังที่ทรงอานุภาพที่สุดสำหรับคุณเลยพลังแห่งการเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง ข่าวดีคือคุณเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองข่าวดีคือคนคุณคือคนที่กำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณเองว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือว่าคุณจะล้มเหลวคุณเลือกเองหมดเลย จริงๆคุณลงมาเกิดเนี่ยคุณเลือกแล้วครับว่าช่วงจังหวะชีวิตของคุณในแต่ละช่วงคุณจะเจออะไรแต่บางคนมองว่าการลงมาเกิดของแต่ละคนเป็นเรื่องของกรรมในอดีตชาติแล้วก็มองกรรมในอดีตชาติเป็นเรื่องราวที่ มันโยนความรับผิดชอบชีวิตให้กรรมในอดีตชาติหรือให้เจ้ากรรมนายเวรอ่ะคือคุณเจอเรื่องราวแย่ๆหน่อยเนี่ยเป็นเพราะกรรมในอดีตชาติเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรกำลังทำแต่คุณไม่ได้มองตัวเองว่ามันเกิดจากรูปแบบนิสัยหรือการใช้ชีวิตของคุณหรือเปล่านะครับดังนั้น มันเป็นเรื่องง่ายไงเมื่อเราโทษกรรมในอดีตชาติเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเราเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะเราแค่โทษโทษโทษกรรมโทษเจ้ากรรมนายเวรถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาคงแบบฉันอีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรแบบนี้ เพราะว่าผมเชื่อว่ากรรมอ่ะมันเกิดขึ้นจบโดยบริบูรณ์อยู่แล้ว คุณทำอะไรไม่ดี คุณไม่สบายกายไม่สบายใจนั่นเป็นบาปเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์แล้วแต่เมื่อคุณ กระทำไม่ดีในอดีต แต่ปัจจุบันน่ะคุณเลือกที่จะไม่ทำอ่ะคุณก็เกิดความสบายกายความสบายใจมันก็ไปชำระล้างกันได้นะครับอะไรต่างๆเหล่านั้น เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามีสัญญาณดีๆอะไรหรือมีข่าวดีอะไรนะครับที่ Angel Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณ ชาวลัคนาราศีกรกฎสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามา Ace of Earth ครับ เนี่ยครับ The inflow of abundance a promising business venture important document or contract ครับ การเริ่มต้น ตอนนี้หลายๆคนที่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณติดขัดเนาะ ผมบังเอิญไปอ่านหนังสือเขาเรียกว่า หนังสือ The Having อะครับมันเป็นความลับของคนมั่งคั่งร่ำรวยหรืออะไรสักอย่างเป็นของคนเกาหลีเนาะที่แปลออกมา เขาบอกว่าในช่วงระยะเวลาก่อนที่ความอุดมสมบูรณ์อะ จะเข้ามาหาเรา มันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่พลังงานติดขัดก่อนบางคนอาจจะเป็นเงินติดขัดบางคนอาจจะเป็นชีวิตติดขัดแต่สิ่งสำคัญเลยคือ ความไว้วางใจและความรู้สึกของคุณจะต้องไม่ติดขัดด้วยจะต้องไม่ขาดแคลนด้วยดังนั้น Age of Earth มาอะครับคือคุณอาจจะต้องทำ ทำตัวคุณทำความรู้สึกของคุณ ไม่ให้ขาดแคลนในพลังงาน เพราะ ว่าเมื่อคุณขาดแคลนในพลังงานมันคือสิ่งที่คุณจะเป็นนะครับหรือเป็นอยู่แล้วตอนนี้ก็ได้ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือมีสัญญาณข่าวดีสิ่งดีๆต่างๆมาคุณต้องตั้งต้นจากตัวคุณนะครับว่าความอุดมสมบูรณ์มันเกิดจากตัวคุณและจักรวาลมีความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือให้กับคุณถ้าถามว่าข่าวดีคืออะไรมันจะมีเขาเรียกว่าธุรกิจกิจการต่างๆของคุณ มันจะไปได้มันจะไปต่อได้ตราบใดที่คุณเชื่อว่ามันไปต่อได้ คุณเต็มที่ละคือผมผมรู้สึกว่า สมมติถ้าการทำธุรกิจหรือการค้าขายเราจะรู้ได้เองอะว่าเฮ้ยมันขาดทุนแล้วเราควรหยุดหรือเราควรไปต่อนะครับหรือลองไปทำอะไรใหม่ดูไหมเราจะรู้ได้ได้เองอะ ว่าเราควรพอหรือเราควรหยุดเพราะว่าคุณคือคนเลือก ในไพ่ใบนี้เนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันจะมีสัญญาณสิ่งดีๆเนี่ยในเรื่องของเงินในเรื่องของ partner หรือในเรื่องของ contact ต่างๆที่จะเข้ามาหรืออาจจะต้องมีเงินจ่ายออกไปเพื่อการลงทุนบางอย่างมันเป็นการแลกเปลี่ยน เอาเงินไปลงทุนเพื่อให้ได้รับบางสิ่งบางอย่างมาก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อ ความมั่นคงหรือความ grounding ความพึงพอใจของตัวคุณก่อนคุณพอใจตรงนี้แต่คุณมีความเชื่อว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับหรือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้เหมือนกันมันอาจจะเป็นการยอมรับในปัจจุบันขณะก่อนนะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆครับที่อาจจะเข้ามา Justice ครับคือความยุติธรรมนะครับ Fair and just decision do what you know is right stand up for your belief ครับมันเหมือนเป็นการตัดสินใจหลายๆคนสัญญาณข่าวดีคือคุณ มีโอกาสเลือกชีวิตเลือกทางเดินชีวิตเลือกเส้นทางของตัวเองได้นะครับ Justice คือความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกระทำที่คุณตัดสินใจมันจะเป็นผลลัพธ์นะครับในอดีตในอนาคตที่มันจะเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกระทำลงไปหรือหว่านเมล็ดพันธุ์ออกไปในปัจจุบันตรงเนี้ย ทั้งการกระทำทั้งความรู้สึกทั้งความเชื่อ ทั้งอารมณ์ ถ้ามันเป็นเรื่องราวดีๆคุณก็จะได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตของคุณแน่นอนนะครับดังนั้นในไพ่ใบนี้สำหรับผม Justice มันคล้ายๆกับการตัดสินใจเลือกเหมือนกันดังนั้นสัญญาณข่าวดีที่อาจจะเข้ามานะครับคือ คุณจะเลือก ได้อย่างชัดเจนนะครับในชีวิตของคุณ เลือก do what you know is right เนี่ยคือทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันถูกต้องอะครับมันมันคือทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่า ทำในสิ่งที่ถูกต้องอะคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีกลับมาเองนะครับไม่ทำเรื่องผิดศีลธรรมไม่ทำเรื่องที่แบบมันไม่ดีนะครับทั้งต่อตัวเองทั้งต่อคนอื่นด้วยนะครับ ต่อตัวเองคือทำเรื่องไม่ดีคืออะไรมัวแต่โทษตัวเองมัวแต่ตอกย้ำตัวเองว่าคุณเป็นคนไม่ดีคุณเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จฉันเป็นคนที่แบบล้มเหลวฉันเป็นคนที่แบบ ทำอะไรไม่ได้แล้วนั่นคือการที่ ตอกย้ำตัวเองในสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุดทั้งต่อตัวคุณทั้งต่อคนอื่นหรือต่อสังคมนะครับ สัญญาณข่าวดีนะครับสัญญาณสิ่งและสัญญาณตรงนี้คือมันเป็นสัญญาณของความยุติธรรมเนาะในกฎจักรวาลมันมีกฎแห่งเหตุและผลอยู่นะครับหรือกฎแห่งความยุติธรรมต่างๆคุณกระทำอะไรคุณจะได้รับสิ่งนั้นก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเองนะครับคุณทำอะไรคุณได้สิ่งนั้นคุณทำสิ่งดีคุณได้สิ่งดีนะครับแต่เราอาจจะรู้สึกว่า ใครทำอะไรไม่ดีกับเราเราแค่มองในมุมว่าคนอื่นทำไม่ดีกับเราเขาก็จะได้รับผลกรรมเอง แต่ลึกๆในใจเราอะเรามีความรู้สึกเครียดแค้นอยู่หรือเปล่านะครับดังนั้น การใส่ความรักลงไปด้วยเนี่ยในการใช้ชีวิตการใส่ความเมตตาลงไปด้วยในการใช้ชีวิต มันคือสิ่งที่จำเป็นนะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับ The Magician หมายเลขหนึ่งครับ You are ready you have to resource or the ability to manifest them life is magical เนี่ยครับสัญญาณของการเริ่มต้นสัญญาณของการเขาเรียกว่าสัญญาณของความสำเร็จคุณพร้อมแล้วครับที่จะ สร้างหรือ create ชีวิตในรูปแบบที่คุณต้องการ จริงๆครับ เหมือนคุณพร้อมแล้ว นี่คือสัญญาณของการเตรียมพร้อม นี่คือสัญญาณของการเริ่มต้น ใหม่ หมายเลขหนึ่งเป็นหมายเลขของการเริ่มต้น beginning เนี่ยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ ถ้าคุณเลือกเส้นทางอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม คุณมีพลังงาน คุณมีทักษะ คุณมี skill คุณมีความสามารถต่างๆ อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ศักยภาพของจิตวิญญาณอ่ะมันมันไม่สิ้นสุดครับ ดังนั้นเชื่อมต่อกับตัวเอง connect กับตัวเองครับ แล้วคุณอาจจะดึงศักยภาพของตัวเองเกิดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ มันมีคำว่า manifestation ขึ้นมาก็คือการใช้กฎแรงดึงดูด แน่นอนว่าข่าวดีของคุณสัญญาณสิ่งดีๆ มันมาจากการที่คุณใช้จิตดึงดูดมันเข้ามา หรือการที่คุณอยู่ในคลื่นสนามพลังงานของ high vibration high vibration ก็คือความสุข ความปิติ ความสงบ ความรัก ความเมตตา การผ่อนคลาย ความสบายใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นั่นแหละครับ เมื่อคุณอยู่ในคลื่นนั้นได้ ชีวิตของคุณก็จะเหมือนมีเวทมนต์ คุณจะเสกสรรรังสรรค์สิ่งต่างๆ ที่คุณต้องการได้ แต่ถ้ากลับกันคุณอยู่ในพลังงานลบ The Magician มา คือคุณดึงดูดได้ทั้งพลังงานลบได้ทั้งพลังงานบวกนะครับ สิ่งที่ดีคุณก็ดึงดูดได้ สิ่งที่ไม่ดีคุณก็ดึงดูดได้ และหลายหลายคนอาจจะกำลังดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีอยู่ ก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้คุณได้รับสิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นเปลี่ยนตัวเองใหม่ ถ้าคุณอยากจะมีสิ่งดีๆข่าวดีเข้ามา คุณต้องเชื่อนะครับว่าคุณโชคดี คุณต้องเชื่อครับ มันมันตั้งต้นมาจากพลังงานของตัวคุณ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆ The Wheel ครับ Archangel Michael ครับ A time for a time of positive change a situation suddenly move forward fortune is on your side ครับ อนาคตของคุณ กำลังเปิดออก The Wheel of Fortune นี่คือสิ่งที่ดี เห็นไหมครับ ไพ่ทางตันมันขึ้นมา แต่หลังจากนั้นเป็นไพ่ของสิ่งดีๆขึ้นมา อย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะเป็นช่วงติดขัดนิดนึง แต่คุณอ่ะไม่ควรบอกว่าชีวิตของคุณติดขัด คุณไม่ควรบอกว่าชีวิตของคุณแย่ คุณไม่ควรบอกว่าชีวิตของคุณ จะไม่ดีขึ้น คุณไม่ควรใส่ความเชื่อนั้นลงไป คุณใส่คุณควรใส่ความเชื่อว่าชีวิตของคุณมันมีความเป็นไปได้ ที่ดีขึ้น มีความเป็นไปได้ที่แบบหลากหลายมากขึ้น ใส่อะไรที่มันเป็นแบบ มันเหมือนเป็นการโปรแกรมคอมพิวเตอร์ลงไปใหม่อ่ะ คุณต้องอัปเดตเวอร์ชันตัวเองใหม่ mindset ของคุณตอนนี้นะครับ มุมมองชีวิตของคุณตอนนี้มันอาจจะเป็น Android เวอร์ชันเก่า เป็น iOS เวอร์ชันเก่า คุณต้องอัปเกรดใหม่ โทรศัพท์ยังต้องอัปเกรดเลยนะครับ ดังนั้นตัวคุณต้องอัปเกรดด้วย The Wheel of Fortune มามันเป็นทิศทางของการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าหลังจากนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับคุณ A time for positive change มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ Fortune is on your side อนาคตที่สดใสเนี่ยมันกำลังเปิดออกหรือมันกำลังรอคุณอยู่นะครับ อืม เดี๋ยวเราลองมาดูกันในไพ่จิตเดิมแท้นะครับ ว่ามีสัญญาณอะไรดีๆเข้ามาหรือมีอะไรที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้อีกบ้างนะครับ โอเคผมพอ สัญญาณสิ่งดีๆสัญญาณข่าวดีที่อาจจะเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎครับ หรือสิ่งที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้นะครับในการ ให้ สิ่งดีๆนั้นเข้ามา สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆ มีคำว่าเศรษฐินีครับ wealthy woman เหมือน Eight of Earth เลยนะครับคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยครับ มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณพึงพอใจด้วยเนาะว่าความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณคือแบบไหนคือเท่าไหร่ความร่ำรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันการเป็นเศรษฐีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าคุณจะมีกินมีใช้แล้วกันเนาะใช้คำว่ามีกินมีใช้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีเงินเติมความสุขมีเงินเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับมีเงินเข้ามาหาคุณได้เติมเต็มตัวเองแล้วก็เกิดใหม่ Rebirth ครับนี่เลยคือการเกิดใหม่เหมือน The Magician นะครับเหมือน The Wheel of Fortune เหมือนคุณได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนคุณได้เกิด เหมือนเป็นนกฟีนิกซ์อะ ฆ่าไม่ตายอะเหมือนคุณได้เกิดใหม่จิตวิญญาณของคุณได้เกิดใหม่ ผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้คือจิตวิญญาณของคุณเกิดใหม่ บางคนมันอาจจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ที่คุณคลอดออกมาแล้วมันสร้างรายได้ให้กับคุณนะครับก็ได้หรือสร้างชื่อเสียงต่างๆให้กับคุณก็ได้ดังนั้นการเกิดใหม่มากับ The Magician เนาะคุณสามารถที่จะรังสรรค์ชีวิตเสกสรรชีวิต แบบไหนก็ได้ ตามที่คุณต้องการเพราะว่าชีวิตเป็นไปได้เสมอสำหรับคุณนะครับ สนับสนุนครับคุณจะได้รับการ support สนับสนุนจากผู้คนอยู่แล้วอาจจะเป็นเพื่อนคุณอาจจะเป็นทีมของคุณนะครับหรืออาจจะเป็นลูกค้าของคุณนะครับที่ support สนับสนุนคุณหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าคนที่คุณไม่รู้จักการช่วยเหลือแบบแปลกๆอาจจะเข้ามาหาคุณนั่นคือสัญญาณข่าวดีนะครับผมชอบเจอการช่วยเหลือแปลกๆเวลาที่ไปเที่ยวเหมือนกันนะผมก็เลยรู้สึกว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งจากการที่ผมบอกตัวเองเป็นคนโชคดีนะครับดังนั้นความโชคดีมีหลากหลายรูปแบบมากๆที่เข้ามาคุณจะได้รับการช่วยเหลือทั้งจากคนหรือจากพลังงาน หรือจากพลังงานของจักรวาลก็ได้นะครับที่คอยอยู่เคียงข้างคุณมี Archangel Michael Archangel Rachel นะครับ แล้วก็มี Ragos Rego นะครับอ่านออกหรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็น Archangel อัครทูตสวรรค์ประจำตัวคุณก็ได้ครับ สำหรับผมผมผมรู้สึกว่า Archangel Michael คือสิ่งที่ผมเชื่อ ว่า พลังงานนี้สำหรับผมเนี่ยเหมือน connect ได้อะครับ แล้วก็มีปิดกั้นครับบล็อก เนี่ยครับคุณพลังงานของคุณอาจจะบล็อกการปิดกั้นพลังงานดีๆอยู่ก็ได้ตัวคุณอาจจะบล็อกการปิดกั้น สิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาอยู่ก็ได้คุณปิดหูปิดตาไม่ฟังอะไรเลย หรือคุณอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดคุณอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องจิตวิญญาณคุณอาจจะไม่เชื่อเรื่องพลังงานเลยก็ได้ดังนั้นสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้อะครับมันก็เลยทำให้คุณปิดกั้นสิ่งที่คุณยังไม่รู้นั่นเองนะครับ พลังงานของคุณบล็อกตรงไหนอาจจะต้องไปแก้ดูเนาะ อาจจะบล็อกที่ ตัวคุณอาจจะไม่เชื่อมั่นในตัวเองอาจจะบล็อกที่ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้หรือคุณอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่โชคดีอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ แล้วก็มีสัญญาณของความเข้าใจกัน ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักเนี่ยผมรู้สึกว่าการหันหน้าคุยกัน ปรึกษากัน ดีที่สุด เข้าอกเข้าใจกันไพ่ใบนี้เหมือนความรักความเมตตากัน จริงครับจริงๆแล้วเนี่ย ความรักในเชิงของจิตวิญญาณ ที่มนุษย์ทุกคนมีปัญหาความรักคือส่วนใหญ่เป็นอัตตาทั้งนั้นเราอยากครอบครองเราอยากได้เขาเราอยากให้เขาเป็นในแบบที่เราอยากจะให้เป็นเราไม่ได้ใช้ความรักอะครับถ้าความรักจริงๆคือความเข้าใจ เข้าใจธรรมชาติของเขาเข้าใจ ให้อิสระเขาได้ มีปัญหาคุยกันด้วยเหตุและผลไม่ใช่ใช้ เอ่อเขาเรียกว่าการ สาดคำพูดที่รุนแรงใส่กันอะไรบางอย่างเหล่านั้นดังนั้นคุณลองสังเกตดูก็ได้ครับเวลาที่คุณคบใครหรือคุณคุยกับใครแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทุกข์อะนั่นเป็นอัตตากำลังทำงานมันไม่ใช่ตัวตนเดิมแท้หรือจิตเดิมแท้ของคุณจิตเดิมแท้ของคุณเป็นความรักเป็นความรักเหมือนแม่ครับที่แบบ พร้อมที่จะเห็นการเติบโตพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะให้กำลังใจพร้อมที่จะให้สิ่งดีๆพร้อมที่จะ ให้อภัยกันอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ มันมีสัญญาณของความรักเกิดขึ้นมาด้วยก็ได้ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับชาวราศีกรกฎสนุกสนานครับเนี่ยครับมันมีการเปิดออกของชีวิตที่ enjoy มากขึ้นสนุกสนานมากขึ้นได้เจอกับอะไรใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆนะครับที่มันน่าตื่นเต้นมากขึ้นเป็นการผจญภัยครั้งใหม่สำหรับคุณก็ได้นะครับ จุดสิ้นสุดครับ The End คุณจะได้เจอกับจุดจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนการเกิดใหม่อะเห็นไหมครับการเกิดใหม่กับการสิ้นสุด จุดจบตรงนี้ผมรู้สึกว่าคือ บางคนอาจจะเป็น turning point จุดเปลี่ยนของชีวิตที่แบบ โอเคฉันพอละกับปัญหาฉันพอละกับ การคิดลบฉันพอละกับอะไรที่มันไม่ดีฉันจะทำชีวิตของตัวฉันให้ดีขึ้นนะครับหรือตรงนี้มันคือ The Wheel of Fortune มาด้วยคือ chapter ใหม่ของชีวิตของคุณกำลังจะเปิดออก ความสุข ทิศทางใหม่ชีวิตของคุณกำลังเปิดออกนะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆครับที่อาจจะเข้ามา ก้าวหน้าครับเนี่ยเลยมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานเนี่ยครับเหมือนเศรษฐีนีเหมือน Ace of อ่า Pentacle เนี่ยครับคือการก้าวหน้าในในการงานในการเงินหรือในชีวิตของคุณบางคนก็อาจจะแบบ ทำงานของตัวเองมีความก้าวหน้ามากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นมีลูกค้ามากขึ้นมีคนติดตามมากขึ้นบางคนเติบโตในในองค์กรต่างๆของคุณไต่เต้าตามระดับหรือเลเวลขององค์กรก็ได้นะครับดังนั้น อาจจะเป็นข่าวดีนะครับประมาณนี้เดี๋ยวลองดูคำแนะนำนะครับจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีกรกฎครับ Balancing Angel ครับคือการ balance ชีวิตเนี่ยครับหาสมดุลของตัวเองให้เจอครับ balance balance มัน การ balance ชีวิตมันไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติคือเราต้องสร้างมันขึ้นมา ทำงานหนักคุณพักผ่อนคุณปล่อยวางผลลัพธ์บ้าง ไปเที่ยวบ้างไปผ่อนคลายบ้าง บางคนประหยัดเงินอย่างเดียวเก็บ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 เงินแต่ไม่ได้ใช้เงินเพื่อเติมความสุขให้ตัวเองมันก็ไม่ balance นะครับ หรือบางคนนะครับให้ความรักอย่างเดียวให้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 แต่คุณไม่ได้รับความรักเลยมันก็ไม่ balance ให้ตัวเองบ้างนะครับความรักต่างๆหรือไพ่ใบนี้สิ่งที่ Angel เทวดาอยากจะแนะนำกับคุณคือการฝึกความ grounding อยู่กับตัวเองในปัจจุบันให้มีความสุขได้อย่างไรรูปแบบชีวิตที่ทำให้คุณมีความสุข ในเส้นทางของความสำเร็จในแต่ละเวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันคุณจะหาเวนั้นของตัวเองได้อย่างไรนะครับดึงตัวเองกลับมาสู่โลกทางจิตวิญญาณได้อย่างไรผ่านการทำสมาธินะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคุณมีพลังงาน support Angel support สิ่งศักดิ์สิทธิ์ support คุณอยู่นะครับยิ่งคุณปฏิบัติสวดมนต์ นั่งสมาธินะครับหรือเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะครับ คุณยิ่งดึงดูดพลังงานของการช่วยเหลือ support นะครับอีกเยอะแยะมากมายเลย ก็ น่าจะครบถ้วนประมาณนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการสนับสนุน support ครับขอบคุณครับ